โม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะ คะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะ คะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุ ท ธัสสะ ป่าโมโหปัดหมอลำเถอะละไง บัดนี้ ฟังบทเริ่มประเดิมเสียงอีสานภาคฝากคำก่อนบอนเบื้องพะเดียงเล เทศนา น้ำฝนหยาดจากท้องฟ้าชะลุ่มลังลงดิน ทรนินโลกากะสุมเรื่องผิวพื้น สัตว์อยู่พื้นพุ่มไตมโนใสเจ้าซอยซืนพึกษาชาติละดาดพื้นขจีดัวเจ้าปงเขียว แสงพระธรรมศาสตร์เกี่ยวดอกความแพ้นพื้นไตร ไผผู้เห็นดวงธรรมกะซ้ำอุลาวาสดชื่นคือดังพื้นพุ่มห้องดอกโลกาโลกลุ่ม ซุ่มเสมอด้วยน้ำอันฝนย่อยหยาดลง เมื่อนี้อยู่ ผู้เพิ่นได้เป็นองค์ได้ตั้งแต่งสินทานก็กิจการกองบุญให้เกิดคุณหนุนช่วย เอออาตมา ทั้งสามองค์ก็หากดีใจด้วยโมทนา ให้สมมาตรญาติพี่น้องทุกทวนนาก็คือดามเจ้าดังกัน เจตนาทุกท่านนั้นบ่พันเปแปปวน น้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยหวนลำพึงลำลึกกะต่อพระธรรมเสมอนา จังได้มนเอาขาเทศนา ภัยพุทธโสติผลได้เกิดแล้วพระคุณแก้วแก่นพระธรรม สัพพรัตสังธรรมรัตโสชินา ติ รถพระธรรมนั้นเลิศล้ำยิ่งกว่ารถทั้งปวง ดวงหาไทย พุ่งแสงเลิศวิไล ใส่เมา ขอให้ศรัทธาเจ้ามโนใสเจ้าซอยซื่นคอยฟังบทภาคพื้นฉันสิเว้า กาวทะเล งนั่นละนา ศรัทธา โย ธรรมิกถานวโรโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะได้ดำเนินหน้าที่ของแม่คำมีซึ่งเป็นหญิงใหม่มีบุตรชายชื่อว่าบุญธรรมสืบต่อไปใจความว่า ณหมู่บ้านนิคมคามเขตจันตประเทศเป็นสาเหตุนิทานธรรมเรื่องบุญนำกำแตง ซึ่งสำนักเทศสามัคคีเสียงธรรมวัดย่อเหนือตำบลย่อ อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธร จะได้นำมาชี้แจงแสดงเรื่องบาปบุญหนุนเกิดมา ยายคำมีเป็นยายแก่หน้าที่แม่คอยเกื้อหนุนซึ่งบุตรชายใจการุณสะใภ้บุญอบอุ่นเรือน อาชีพนั้นทำไรมีจับจ่ายพอใช้สอยผู้มารดาอยู่เฝ้าคอยชี้ล่องลอยคลองศีลธรรม พี่น้องเอ๋ย อันว่าตัวผู้ข้านี่ชื่อว่ายายคำมีผัวได้ตายไล่หนีตั้งแต่หลายปีแล้ว ยังแต่บุตรตาแก้วคนเดียวอยู่น้ำแม่เดี๋ยวนี้แม่มีคู่สอนมาเข้าห่วมเฮือน ผู้ข้าเป็นแม่ไม้ผัวตายบ่ได้ไม้ผู้เป็นเป็นแม่ห้างก็ยังได้ไม้ผัว พี่น้องเอ๋ย เท่านั้นก็ล่มหายตายจากไปตั้งแต่หลายปีแล้ว ก็จังแม่นบ่มั่นบ่ยืนก็จังแม่นย่านแต่บ่ได้ล่มได้ตายก็ยังว่าพี่น้อง เหลือตั้งแต่ลูกชายผู้เดียวเลี้ยงมาผ้าใหญ่ เดี๋ยวนี้ก็ได้ลูกไผ่มาสอนว่าห่วมเฮือน ได้ลูกไผ่ทั้งใดวติใหญ่ ได้ลูกไผ่ทั้งบ้านโคกกลางพุ่นละพี่น้องเอ้ย สาวผู้ดีเทพี่นพมาศเบิดตำบลแถวนี้ก็ว่าลูกไผ่ผู้ข้านั่นละเป็นสาวซา ลูกซ้ายก็เลยมักก็เลยหักเสด็จเดี๋ยวนี้ดิ้นดันดันตายเข้าก็ยังว่าพี่น้อง อันที่จริงผู้ข้าก็บ่ได้มักบ่ได้หักน้ำดอกแม้นว่ามันสิจบสิงามก็ตาม โบราณเพิ่นก็ยังว่าไว้ งามแต่รูปจูบบ่หอมจินจิกหน้าผมแดงทั้งหน้าผากเพิ่นว่ายิ่งหูบนี่ยิ่งมางแม่ผัว จินจิกหน้าผมแดงทั้งหน้าผากเพิ่นว่ายิ่งหูบนี่ยิ่งมางศาสนา ย่างอยู่เฮือนถ้วยแตกอยู่วัดพุ่นละใหญ่เอ้ยเวียกบ่งานการบ่สร้าง มาอยู่น้ำผู้ขามาเป็นลูกไผ่ผู้ขา นอนสามโมงเช้าสี่โมงเช้าก็ยังบ่ทันลุกทันตื่น เข้ากับแม่นยานี่ละหนึ่งกับเข้ากับป่าอาหารกับแม่นยานี่ละเป็นผู้แต่ง ผ้าเศร้ากับบ่ง่ายผ้าง่ายกับบ่แต่ง มีตั้งแต่ท่าแต่แป้งแต่งแต่โต โอ้ยจักแม่นมันสิมาให้ยาเลี้ยงหรือสิมาเลี้ยงยาดอกลูกไผ่ค่อยก็ได้ ปีนี้ฟ้าทรงฝนดี เข้าน้ำซ้ำป่าให้หน้าสาธุกะอุดมสมบูรณ์ดี เท่านั้นก็ล่มหายตายจากไปตั้งแต่หลายปีแล้ว ก็ยังบ่ท่านได้เหตุบุญหายังข้าจิตข้าใจคะนิ่งคิ่งเครื่องอยู่ คิดพ่อคิดเห็นยามใดก็ได้ ถ้าปีนั้นถ้าปีนี้ ล่อปีนั้นปีนี้ ก็ว่าฟ้าฝนก็ยังบ่ดี ฟ้าบ่ส่งฝนบ่ดี ปีนี้เข้าน้ำท่ามป่าก็อุดมสมบูรณ์ดี ว่าสิส่วนลูกส่วนเต้าสร้างน้ำทำบุญหาเท่านั้นก็นะ ลูกเต้าเขาสิว่าจังใด เขาสิเห็นดีเห็นงามน้ำแม่บอ บุญทำเอ้ยแพงสีเอ้ย มาหาแม่แน่ แม่มีแนวสิปรึกษาบุญธรรมแพงสี
ธรรมิกถานวโรโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะได้ดำเนินหน้าที่ของนายบุญธรรมสืบต่อไปใจความว่า ฝ่ายบุญธรรมผู้บุตรตาฟังมารดาเอ่ยเรียกขานจึงรีบพาภรรยามากราบการอภิวันมารดาตน แล้วออกเอ่ยเผยวาจาต่อผู้เป็นมารดาของตนออกไปว่า ข้าแต่แม่มีการกิจชนิดไหนแม่จึงเรียกซึ่งบุตรตาให้มาหากิจน้อยใหญ่สิ่งใดให้บอกมาเชิญมารดาจงขานไขเอ่ยปาใส่ให้ลูกฟังเถิดมารดา คุณแม่ครับแม่นแม่มีการใส่แนวใดให้บอกเรามาโหลดแม่ งานนักเบาใหญ่น้อยลูกสิเป็นผู้คำมารดาเจ้าแม่คิงบ่ให้เสียเวลาเล่นผ่านไปไล่ประโยชน์โปรดว่างใจเสือลูกใดลูกไส้พร้อมอยู่สุยาม แม่นแม่เอิ่นลูกเอิ่นเต่ามามือนี้มีหยังสิบอกลังสั่งสอนบ่ครับล่องเว้าให้ลูกให้เต้าฟังเบิ่งก่อนดูแม่
ลาคำเอ๋ย นับว่าดีดีแล้วที่บุญถ้ำหูหน้าที พร้อมทั้งนางแพ่งสีสุนิสาลูกสะใภ้ได้มาสอนว่าห่วมเฮือน บ่ให้มีสิ่งเปื้อนได้เพี้ยนพำน้ำกันเพี้ยนขยันประสานแห้งหากแพ่งบ่มีหาย พ่อเจ้าตายหลายปีแล้วท่านทำบุญอุทิศทรง ขั้นปีนี้สมประสงค์เห็นให้หน้าท่าบ่แลง แม่ว่า สิพาเจ้าแต่งท่านไปหาพ่อผู้ตายสันดอกบุญธรรม
ขั้นแม่ว่าจังสันลูกกะบอขินขาด ขอตกลงเด้อครับสิลับคำมารดาไทย ทำบุญหาอุทิศให้บิดาตนแก้วอีพอขอคุณแม่อย่าโศกเศร้ามารดาเจ้าให้ซื่นใจโลดครับคุณแม่
ธรรมิกถานวโรโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะได้ดำเนินหน้าที่ของนางแพงศรีสืบต่อไป ฝ่ายแพงสีสุนิสาศรัทธาเสื่อมไม่เลื่อมใสในทางทานการกุศลเลยขึ้นเสียงตอบต้านไม่ถ่อมตน แฝงเล่ห์กลลี้ลับไว้กับใจ ยานางเอ๋ยแนวบ่ปูตายแล้วบ่เห็นแววพ่อไงเหลือแต่ขี้ฝุ่นไฟตายละสูญเสื่อมสิ้นบ่เห็นร่างห่างเงา เล่าบ่มาทำสอมุ่นมั่งที่เล่าแบงให้เฮาแปลงแต่งสร้างกินเรื่อยอยู่ต่อไป คำโบราณเพิ่นว่าไว้อย่าใส่เหี้ยวนให้น้ำข้นตายไรประโยชน์ให้น้ำหมอกกระเบื้องยังสิได้ขัวมักขามท่านเสียเงินเสียทองลูกบ่เห็นดีพร้อมหาแล้วออมไว้ตาซื้อกินสิบ่ไข่กวติญาเจ้าสิท่านในพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าคนเข้าแต่วัดว่าเพิ่นว่า ท่านในพระสิเสียสะเสียทราย ท่านในเนียนสิบ่เห็นแนวใดเดเมญา
แพงเลยนางอีหลา แม่นมันสิเสียสะเสียไส้ก็จำเป็นละนางเอ้ย อีกอันหนึ่งถึงแม่นว่าปู่เจ้าผู้ตายนั่นแล้วบ่มาถามโซเอาน้ำเฮาก็จริงอยู่ แต่ว่าญากับปู่ก็เคยอยู่น้ำกันความสัมพันธ์ฉันผัวเมียจนว่ามีลูกเต้าได้เอาไผ่เข้าห่วมพา คุณของพ่อนั่นละนามีมากมหาศาลขั้นเพิ่นตายจังทำท่านเกือพระพรหมห่มโพเจ้า บ่มีทางสีมองเศร้ากันพวกเฮาย่อคุณเพิ่น โยกใส่หัวเกตเก่าบูชาไหวระลึกหาได้อีหลาเหตุสาเนาะแพง
คืนหอดหลายเถอะบ่คืนหอดพอปูหนน่ะแม่ยาบ่ลองเว้าให้กระบาดฟังเมืองกะคักเมืองกะนา
บัดนี้ ขอเชิญหันสุตาตัง มา ฟังเรื่องนิทานธรรมฟังแล้วจำคติพูดประโยชน์คุณหากหลายล้น